Case Study โรงพยาบาลมะเร็งอุดร รายงานผู้ป่วย ผู้ป่วยหญิงไทย อายุ 57 ปี ส่วนสูง 155 เซนติเมตร น้ำหนัก 66 กิโลกรัม เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ ระดับการศึกษา ประถมศึกษา อาชีพ ว่างงาน ขณะที่นักศึกษาพยาบาลเข้าไปสอบถามข้อมูลจากผู้ป่วย ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี ลืมตาได้เอง เคลื่อนไหวได้เอง หลังจากออกจากห้องผ่าตัดค่ะ อาการสำคัญ Chief Complaint หรือ CC ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี ตามที่แพทย์นัด เพื่อเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งเต้านมที่ด้านขวาค่ะ อาการเจ็บป่วยในปัจจุบัน Present Illness หรือ PI ผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และตรวจพบมะเร็งเต้านมที่ด้านขวา อาการเจ็บป่วยในอดีต History Illness หรือ HI ผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง แต่ปัจจุบันผู้ป่วยอาการดีขึ้นแล้วค่ะ การตรวจทางห้องปฏิบัติการจะแบ่งการตรวจออกเป็น 4 แล็บดังนี้ 1. CBC การตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด 2. Chemistry การตรวจสารเคมีในเลือด 3. Serology การตรวจปริมาณแอนติบอดีในเลือด และสุดท้าย Urine Exam คือการตรวจปัสสาวะนั่นเองค่ะ ผลออกมาว่าผู้ป่วยรายนี้พบความผิดปกติอยู่ 2 แล็บค่ะ คือ แล็บ CBC และแล็บ Urine Exam แล็บ CBC การตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด รายการทดสอบ 1. Eosinophil ผลการตรวจ 9.4 ค่าปกติอยู่ที่ 0.7 ถึง 5.8 แปลผลได้ว่าผู้ป่วยรายนี้มี eosinophil สูงกว่าปกติค่ะ 2. MCH ผลการตรวจ 25.3 ค่าปกติอยู่ที่ 25.6 ถึง 32.2 แปลผลได้ว่าผู้ป่วยรายนี้มีค่า MCH ต่ำกว่าปกติค่ะ และสุดท้าย 3. MCHC ผลการตรวจ 31.2 ค่าปกติอยู่ที่ 32.2 ถึง 35.5 แปลผลได้ว่าผู้ป่วยรายนี้มีค่า MCHC ต่ำกว่าปกตินั่นเองค่ะ Lab Urine Exam รายการทดสอบ 1. Appearance ผลการตรวจ Slightly turbid ค่าปกติ Clear แปลผลได้ว่าผู้ป่วยรายนี้มีปัสสาวะขุ่นเล็กน้อยค่ะ 2. Blood ผลการตรวจ 1 บวก ค่าปกติ Negative แปลผลได้ว่าผู้ป่วยรายนี้มีเม็ดเลือดแดงปนในปัสสาวะค่ะ มาสรุปผลแล็บกันนะคะ 1. ผู้ป่วยมีค่า eosinophil สูงกว่าปกติ เนื่องจากผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมค่ะ 2. ผู้ป่วยมีค่า MCH ต่ำกว่าปกติ แสดงถึงผู้ป่วยขาดธาตุเหล็ก 3. ผู้ป่วยมีค่า MCHC ต่ำกว่าปกติ แสดงถึงผู้ป่วยขาดธาตุเหล็กอีกเช่นกันค่ะ และสุดท้าย 4. ผู้ป่วยมีปัสสาวะขุ่นเล็กน้อย และตรวจค่าบัตรแสดงผล 1 บวก แสดงถึงผู้ป่วยดื่มน้ำน้อยนั่นเองค่ะ ยืนยันการเกิดโรค 1. คลำพบก้อนเนื้อที่เต้านมด้านขวาของผู้ป่วย แพทย์จึงตัดชิ้นเนื้อไปวินิจฉัยพบว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ 2. ผู้ป่วยมีระบบขับถ่ายที่ผิดปกติคือท้องเสีย 3. ยืนยันการเกิดโรคได้จากผลการตรวจห้องปฏิบัติการที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ค่ะ สำหรับผู้ป่วยเคสนี้นะคะ รักษาโดยการผ่าตัด ผ่าตัดเต้านมออกทั้งเต้า รวมผิวหนังส่วนอยู่เหนือก้อนมะเร็งและหัวนมค่ะ แล้วนอกจากจะรักษาโดยการผ่าตัดแล้ว เรายังสามารถดูแลตนเองได้อย่างไรบ้างคะ ดูแลตนเองโดยใช้โภชนบำบัดสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมหลังผ่าตัดค่ะ อาหารที่ควรรับประทาน อาหารที่ปรุงด้วยการอบ นึ่ง ผัด ต้ม แทนการทอดค่ะ รวมทั้งเลือกรับประทานข้าวหรือแป้งที่ไม่ผ่านการขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต แทนข้าวหรือแป้งที่ขัดขาวค่ะ และต่อมาให้เลือกรับประทานเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ เช่น ปลาหรือไข่ขาว หากรับประทานเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ ให้เลาะส่วนที่เป็นไขมันหรือหนังออกค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ รับประทานผักและผลไม้เป็นประจำค่ะ โดยเลือกรับประทานผักผลไม้ให้หลากหลาย สามารถรับประทานผักใบได้ปริมาณไม่จำกัด เลือกรับประทานผลไม้ที่มีรสไม่หวานมากนะคะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง 1. หลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง 2. หลีกเลี่ยงอาหารหมักดองและแปรรูป เช่น ผักและผลไม้ดองหรือแช่อิ่ม ไส้กรอก หมูยอ เป็นต้น และ 3. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงและไขมันอิ่มตัว รวมถึงอาหารที่มีไขมันแฝง เช่น เบเกอรี่และไอศกรีมค่ะ ดิฉันขอจบการบรรยายคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ และหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คน ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ